สวัสดีครับ วันนี้เราจะเข้าไปดูข้อมูลของผู้ติดตามใน TikTok นะครับ เราก็สามารถคลิกไปที่ลูกศรด้านบนที่เป็นจุดสามจุดนะครับ เพื่อเข้าไปดูข้อมูลนะคะของการวิเคราะห์ข้อมูลผู้ติดตามต่างๆ แต่โดยปกติหน้านี้ก็จะเป็นหน้านะครับที่เราสามารถค้นดูนะฮะเพื่อนใน TikTok ของเรานะครับ แต่พอเรากดเข้าไปในหน้าจุดสามจุดแล้วนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือเราสามารถเข้าไปดูข้อมูลของผู้ติดตามเราได้นะฮะ แต่เราต้องสลับบัญชีจากส่วนตัวมาเป็นบัญชีโปรก่อนนะครับ ซึ่งผมได้นำเสนอไว้ที่คลิปก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนสลับจากบัญชีส่วนตัวมาเป็นบัญชีโปรก่อน เราถึงจะเห็นข้อมูลพวกนี้ได้นะครับ สำหรับข้อมูลอันแรกก็คือการวิเคราะห์ภาพรวมนะครับ มันก็จะสรุปให้เป็น เจ็ด วันและ ยี่สิบแปด วัน ว่ามีคนวิวหรือชมวิดีโอของเราทั้งหมดเนี่ยในแต่ละวัน เจ็ด วันที่ผ่านมาจำนวนเท่าไหร่นะฮะ เจ็ด วันที่ผ่านมาของผมก็อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบหก คน ผู้ติดตามของผมณวันนี้มี สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คน มีคนเข้าไปชมโปรไฟล์ของผมเนี่ย หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า คนนะครับ อันนี้คือข้อมูลสำหรับ เจ็ด วันที่ผ่านมานะครับ หลังจากนั้นพอเราดูข้อมูลของ เจ็ด วันได้เนี่ยครับ เราก็สามารถดูข้อมูลของ ยี่สิบแปด วันย้อนหลังได้ด้วยนะครับ ซึ่งเหมือนกันก็จะเป็นข้อมูลเดียวกันนะครับ ว่า หนึ่ง เป็นข้อมูลของคนที่เข้ามารับชมวิดีโอของเรานะครับ ว่าที่ผ่านมาใน ยี่สิบแปด วันเนี่ย มีคนเข้าไปชมวิดีโอของผมเนี่ยนะครับ มากกว่า หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง คน ซึ่งผมเพิ่งสมัครได้ ยี่สิบแปด วันประมาณนี้ครับ เนาะ ก็ผมก็จะใช้วิธีการตัดต่อคลิปนะคะ วิดีโอหลายๆรายการช่วงจังหวะที่ตลกๆอะไรพวกนี้นะคะ รวมถึงผู้ติดตามของผม ยี่สิบแปด วันนะครับ ก็เพิ่มขึ้นในแต่ละวันจำนวนเท่าไหร่ก็จะบอกหมดเลยนะครับ แล้วก็ยอดของคนที่เข้ามาชมโปรไฟล์ของผมใน ยี่สิบแปด วัน ในแต่ละวันมีเพิ่มขึ้นกี่คนนะครับ ก็จะแสดงเป็นวันเป็นวันเป็นกราฟให้ดูนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่เราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ มีผู้ติดตามวันไหนเพิ่มขึ้นเยอะเพิ่มขึ้นน้อยนะฮะ จากหน้าภาพรวมก็จะเป็นหน้าเนื้อหา เราก็จะดูว่าโพสต์ใน เจ็ด วันล่าสุดของเราอะเรามีโพสต์ไปทั้งหมดกี่โพสต์นะฮะ ผมโพสต์ไปทั้งหมด สามสิบ โพสต์นะฮะ สามสิบ โพสต์ของผมเนี่ย มีคนมาวิวเท่าไหร่ อย่างคลิปแรกเนี่ยผมเพิ่งโพสต์ไป สองร้อยสามสิบเก้า สองร้อยสี่สิบสี่ ห้าสิบสาม เรียงกันมานะฮะ เพราะ เพราะว่านี้ก็จะเป็นโพสต์ล่าสุดที่ผมเพิ่งโพสต์ แต่ว่าวิดีโอที่เป็นกระแส เจ็ด วันล่าสุดของผม อันแรกนะครับ ก็จะเป็นผมก็ตัดต่อมาจากรายการตลกตลกตัดเอาคำพูดที่ตลกตลก เน้นว่าถ้าคนดูแล้วคนสามารถเอาไป cover คำพูด จากคลิปนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำให้คนเห็นวิว เห็นคลิปเราเนี่ยจำนวนวิวเยอะขึ้น อย่างคลิปแรกของผมมี มีที่เป็นรูปพี่อ้วนรีเทิร์นนะครับ ก็คนเห็นอยู่ หกหมื่น เอ็ด นะฮะ ถัดมาก็เป็นที่เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ ถัดมาก็ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เงี้ยครับ ก็เป็นจังหวะตลกๆ แล้วก็มีคนก๊อปปี้เอาไปทำ cover เลียนแบบเยอะแยะเลยนะครับ ก็ถัดมาก็จะเป็นหน้าของผู้ติดตาม ผู้ติดตามณปัจจุบันนี้ผมมี สามพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด คน จำแนกเป็นผู้หญิง สามสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ชาย หกสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แน่นอนว่าประเทศที่ได้รับความนิยมก็คือประเทศไทยนะครับ คนไทย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น follower เป็นผู้ติดตามของตัว TikTok ของผมเองนะฮะ เพราะเนื้อหาของผมเนี่ย ผมเน้นเนื้อหาเป็นรายการเป็นตลกโปกฮาของ เอ่อ รายการทีวีโชว์นะครับ เพราะว่าผมประเมินดูแล้วว่าโพสต์คลิปตัวเองเนี่ยไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่ เพราะหน้าตาเราไม่ได้โดดเด่นนะฮะ อีกอันนึงก็คือกิจกรรมผู้ติดตามของเรา เราต้องรู้ว่าช่วงเวลาไหนที่เราควรจะโพสต์ ช่วงเวลาไหนถ้าเราโพสต์แล้วจะมีคนเห็นนะครับ มีคนเห็นวิดีโอเราเพิ่มมากขึ้น มีคนติดตามเยอะขึ้น ช่วงเวลาของผมที่ดีที่สุดคือ แปดโมง พี เอ แปด พี เอ็ม ก็คือ แปด แปด สองทุ่มนะครับ ถ้า แปด เอ เอ็ม ก็ อ่า แปดโมงเช้าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น สองทุ่มผมต้องเตรียมคลิปเตรียมวิดีโอไว้ละนะครับ ก็คิดว่าช่วงเวลาเนี้ยคือเป็นเวลาที่แบบ best time ก็คือเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะต้อง ทำให้วิดีโอเราเนี่ยมีจำนวนของคนมาเห็นเนี่ยเยอะขึ้น มีจำนวนคนที่ติดตามเพิ่มมากขึ้นแน่นอนในเวลานี้นะครับ เป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นหลายๆท่านอาจจะคิดว่า เอ๊ะ โพสต์ไปแล้วทำไมไม่มีคนเห็นเลย เพราะว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่พอเหมาะพอควร สำหรับตัวเราเองนะครับ เนาะ ก็ อันนี้ก็คือเราวิเคราะห์ข้อมูลของผู้ติดตามได้ทั้งหมดเรียบร้อยเสร็จเราสามารถเข้าไปดูนะครับ อีกอันนึงสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมานะฮะ ใน หน้าของการตั้งค่าเนี่ยนะครับ ตรงเมนูที่เป็นรูปถังขยะนะครับ ก็จะเป็นการที่เราจะไปล้างแคช ล้างแคชในที่นี้ก็คือเวลาเราเข้าไปดู TikTok ของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะไปเก็บพื้นที่ของเรานะ ตอนนี้ของผมมีอยู่ หนึ่งสามหก เอ็ม ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะทำให้ ตัวพื้นที่ของตัว TikTok เนี่ยอืดนะครับ เราเพราะฉะนั้นเราต้องคอยเข้าไปล้างแคชตัวเนี้ย ถ้าเราเข้าที่ TikTok บ่อยๆ ไปดูคลิปคนอื่นบ่อยๆ เพราะอย่าลืมว่า หนึ่ง คลิปเนี่ย หนึ่ง นาที หลายๆคลิปมันก็จะเป็นการเปลืองพื้นที่ เพราะฉะนั้นเราต้องคอยไปลบเหมือนไปลบคุกกี้ในในตัวอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ อันนี้เราก็ต้องคอยเข้ามาลบสำหรับตัวผมเองเนี่ย ผมก็จะเข้ามาลบตัว ล้างแคชตัวนี้ตลอดทุกๆ สาม ชั่วโมงบ้างทุกๆ สอง ชั่วโมงแล้วแต่ว่าผมเองอ่ะเข้าไปดูบ่อยแค่ไหน แต่แน่นอนว่าเวลาผมไปโพสต์คลิปที่มันตลกๆก็จะมีคนมาคอมเมนต์บ่อยมาก ซึ่งก็ต้องคอยไปตอบคอมเมนต์นะฮะ มีมี การโต้ตอบนะครับกับกับทาง ผู้ติดตาม นอกจากนั้นตัวเพิ่มบัญชีเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มบัญชีได้ สาม บัญชีนะครับ สำหรับตัวผมเองผมก็มี สาม บัญชีหลักๆที่ผมสมัครไว้นะครับ ก็คือเคนหมวย Channel นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับตลกโปกฮานะครับ ตลอนทัวร์ก็พากินพาเที่ยว ตลอนทัวร์ภาษาอังกฤษเนี่ย เราก็จะเอาโพสต์สำหรับรีวิวนั่นโน่นนี่เกี่ยวกับพากินเที่ยวในเชียงใหม่ซะส่วนใหญ่นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการทำ TikTok นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ